ค่ะ อยู่กับเราสามสาวสวยนี่
นี่โอ้โฮลงท้ายว่าสวย
เหมารวมกับเขาไปด้วยเกาะไปด้วย
ดีใจเลยค่ะ <chuckles>
สวยค่ะสวยสิ
ที่สุดอ่ะ
ที่สุดเดี๋ยวที่สุดคือสวยที่สุดเนาะ <chuckles>
ที่สุดอ่ะ ที่สุดเลยอ่ะ นะ
ชอบหน้าพี่เก๋ inner ตลอด
เราคุยกันถึงเรื่องของชีวิตเส้นทางของการเป็นนางงามนะคะเพราะอย่างที่เห็นหลายคนคิดว่านางงามเนี่ยแค่รูปร่างหน้าตาใช้ได้นะคะขึ้นไปบนเวทีก็มีชัยแล้ว
ค่ะ ไปสวยๆก็พอแล้วแบบนี้
แต่จริงๆพอได้คุยกับอ๋อแล้วเนี่ยเขาจะต้องใช้ความอดทนในการที่จะต้องเตรียมตัวเองแล้วก็ต้องมีความสามารถมากมายเพื่อที่จะไปขึ้นเวทีประกวดไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวเนาะ
หลายอย่างมาก แล้วความสวยกว่าจะได้มา
ค่ะ
ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรดูแลอีกเยอะ
โอ้
พยายาม
มาก
จริงๆ
มาก
พยายามต้องพยายามด้วยตัวเองเยอะด้วย
โอ้นะคะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองเมื่อสวยอยู่บนเวทีนางงามแล้วแน่นอนใครๆก็อยากจะเห็นเธอสวยอยู่ในเรียกว่าสื่อต่างๆนะรวมถึงเรื่องของการถ่ายแบบด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามีภาพการถ่ายแบบ two piece
โอ
หลาย้คนแบบว่าฮะกระเถิบเข้ามาใกล้จอเลย
จริงเหรอ
มีภาพถ่ายแบบ two piece ของนางมาให้ดูด้วยนี่
โอ้ เป๊ะ
เดี๋ยวนะ
มาก
นี่อ๋อปีไหนคะเนี่ย
อันนี้ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วเองโอ้โหอันนี้เป็นการถ่ายแบบแบบทำแมกกาซีนหรือว่าทำอัลบั้มส่วนตัวหรืออะไรไงฮะ
ค่ะ เป็นโปสเตอร์ค่ะ
เป็นโปสเตอร์
ค่ะ
ถ่ายแบบแบบนี้กับการเป็นนางงามมันเข้ากันปะ
ถ้าเป็นในยุคก่อนเนี่ยอ๋อเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมองว่าเอ๊ะเป็นนางงามทำไมมาถ่ายแบบสองชิ้นแบบนี้ล่ะ
อืม
จะดูไม่งามไหมนางงามควรจะเรียบร้อยสิแต่
ค่ะ
ยุคนี้แล้วนะ
ยุคใหม่
อ๋อมองว่า เป็นเรื่องที่ธรรมดาละค่ะอ๋อว่านางงามทำได้
แล้วแบบ กองประกวดเขาจะมีกฎแม้ว่าแบบห้ามเรา
อืม
รับงานแบบนี้
ถ่ายหรือว่าให้เสียภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
พี่วัดจะดูค่ะว่าแรงไปหรือเปล่า ถ้าแรงไปก็จะไม่รับ
อ๋อ ก็คือก็จะต้องผ่านทางผู้ใหญ่ก่อนแล้วสกรีนออกมาแล้วว่าโอเคถ่ายได้เราถึงถ่าย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วอย่างงี้พอไปถ่าย คือเรียกว่าคนที่ติดตามเราเนี่ยมีการแบบมาวิพากษ์วิจารณ์ไหมคะว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้เลย
ค่ะ
มีไหมคะ
ยุคตอนออกทำเนี่ยทำมาสองสามรอบเนี่ยไม่มีเลยนะคะ
อ๋อไม่มีเลยแปลว่าคนไทยคือรับได้แล้ว
อืม รับได้แล้วแล้วก็อ๋อไม่ทำในระดับที่มันมากเกิน
เขาก็ไม่ได้ ใช่แล้วลุคของเขาจริง
ไม่ได้แบบ ขนาดนั้นเออ
ไม่ได้แน่นอกเงี้ย
ไม่ได้บีบขนาดนั้นเออ
แล้วก็มีแค่นี้เออ
แต่จริงจริงออกแนวแบบสปอร์ตใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะจะได้แนวสปอร์ตเป็นส่วนใหญ่
มีอีก เขาถ่าย 2 ปีนะจ๊ะ อันเมื่อกี้คือปีที่แล้วปี 2014
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ย้อนกลับไปปีที่เธอเพิ่งได้ตำแหน่งก็คือปี2 เอ้ย
เขาบอก
ขอโทษค่ะ ปี 2015
ปีก่อนหน้านี้ก็มีถ่ายแนวนี้เหมือนกัน
13
13
ค่ะเดี๋ยวนะ
ปีถ่ายปีอะไรบ้างนะคะ
มีถ่ายปี14กับ15
อ๋ออ่ะ
อ๋อ 14กับ15แต่ว่า
ถ่ายปี 15
เมื่อกี้ที่ให้ดูมีปีเดียวคือ
ค่ะ
อันนั้นคือ
15
อ๋อ
ใช่ไหมคะปีล่าสุดคือ
เอ้ยเมื่อกี้ 15
เมื่อกี้
15
ใช่อืม
โอเคขอดูอีกปีหนึ่ง ฉันงง มา
อีกปีหนึ่งคือ
<laughs>
ต้องรอแป๊บหนึ่งค่ะพี่เก๋เพราะเมื่อกี้ทีมงานบอกว่ามันนานไปอะไรอย่างงี้
ค่ะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ๋ออ่ะอัน
<laughs> มา
นี่
นี้ค่ะ
แล้ว
อ่ะ
โอ้โห
อันนี้คือ
ทีมงานเราอัจฉริยะมาก search มาแล้วนะคะ
มาเร็วมาก
อันนี้ปีไหนนะคะ
2014ค่ะ
อันนี้
อ่า
2014 นะคะ
ใช่ก็จะเป็น
หุยอันนี้หุ่นเป๊ะมากเลยอะ
ต่อยมวย ค่ะ
คือลักษณะการถ่ายแบบที่ออกมาเนี่ย มันเป็นแบบแนว sport girl เนาะ
ใช่ค่ะใช่
ตอนที่แบบมีคนมาติดต่อเราให้ไปถ่าย two piece อะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็กังวลนะอุ๊ยครั้งแรกที่ต้องแบบถ่ายลงโปสเตอร์จริงจังเพราะว่าทุกทีก็จะถ่ายเฉพาะเป็น portrait เราตอนประกวดแล้วก็เดินเวทีเท่านั้นใช่ไหมคะแต่ว่าคราวนี้คือมันจริงจังขายเป็นหนังสือออกไปเลยก็แบบแอบกังวลว่าจะแรงไปหรือเปล่าแต่ก็ปรึกษากับทางองค์กรแล้วเขาบอกเออทำได้ทำไปเถอะอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วพอเห็นลุคนี้ออกมาคุ้มค่ะ
ก็เลย อืม
คุ้มค่ากับการถ่าย
คนชอบคนชอบค่ะ
แล้วนี่เธอดูแล
<chuckles>
แบบว่าหน้าท้องเธอได้ดีมากเลยอะ
เป็น เหมือนแบบกึ่งๆจะเป็นซิกแพคแล้วอะอีกนิด
มีซิกแพคอะ
ค่ะเป็น
เดียว
bodyline นิดนึงอื้
โอ
ม
อันนี้คือต้องมีพอจะรู้ว่าถ่ายเนี่ยต้องเทรนเนอร์ประจำมาช่วยเลย train เลยไหมคะ
แต่ก่อนมีเทรนเนอร์ค่ะสมัยประกวดใหม่ๆได้ตำแหน่งก็มีเทรนเนอร์อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำเองได้แล้วก็เล่นเองได้แล้วค่ะอืมเน้นวิ่งว่ายน้ำออกกำลังกายเล่น
ค่ะ อ๋อ
bodyweight ทั่วๆไปบางทีไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้นะคะ อืม
นะโอ้โห
ก็จะได้หุ่นที่สวยแบบนี้กลับมา
นี่เขาทำเป็นนิสัยเลยนะจ๊ะเธอ
นี่
ฉันก็ทำเป็นนิสัยเหมือนกัน
คือ
กินตลอด
กิน
<laughs> กินแล้วนอน
เราก็จะได้แบบเกือบแบบเขาค่ะเขาเป็นร่องเรามาเป็นก้อนใช่ไหม <chuckles> กลัวเลยพูดแล้วกลัวเลยอะ
<laughs> รวมกัน เนาะ <laughs> รวม
เห็นภาพ
งี้เลยนะคะ
แล้วก็นอกจากถ่ายแบบมีผลงานในวงการบันเทิงหรือว่าอยากทำอะไรอีกไหมคะ
อยากเป็นผู้ประกาศค่ะ
ไม่ได้อยากเป็นดาราเป็นนางแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยกับเขาหรอ
ก็จริงๆนางแบบคงไม่ใช่ตัวเราเพราะเราก็ยังสูงไม่พอ
อะไรแต่ถ่ายแบบเมื่อกี้นี้เป๊ะมากนะ
โอ้โหเป๊ะนะ
ก็มีบ้างเล็กน้อย
107 ร้อยเท่าไหร่นะ
69 ค่ะ
169 ก็170นี่ก็คือไซส์นางแบบได้แล้วนี่
ก็ยังทำบ้างอย่างที่เห็นแต่ว่า ตัวเราจริงๆอ่ะอยากเป็นนักวิเคราะห์ข่าวอยากประกาศข่าวมากกว่า
อยากเป็นผู้ประกาศ
โอ้โห
ใช
ข่าว
่
แบบโอ้โหข่าวแบบจริงจัง
ค่ะ
จริงจังเลยเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สังคมการเมืองนิดๆหน่อยๆ
เฮ้
อ๋อ
วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยนี่เป็นแนวแบบ
ย ทำไมฉีกแนวมากเลยคะ
ตั้งโต๊ะนั่งอย่างนี้เลย
เดี๋ยวร้องเพลงก็ได้เต้นก็ได้สวยขนาดนี้มีตำแหน่งถ้าเป็นฉันฉันไปบันเทิงดีกว่าป้าได้
เออ อ่านเลย อืม
นางเอกอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้ว
ตังค์เห็นเห็น
อืม
เนาะสไตล์นี้
ไปค่ายไหนเขาก็รับอยู่แล้วอะทำ
<laughs>
ไมแบบว่าหักหัวเรือปุ๊บมาทางผู้ประกาศข่าว
อ๋ออ๋อเรียนรัฐศาสตร์มาแล้วก็อ๋ออินกับสิ่งที่อ๋อเรียนมากอ๋อรู้สึกว่า นี่แหละคือตัวเรา
อืม
อ๋อชอบดูข่าวชอบฟังการวิเคราะห์ข่าวช่องต่างๆชอบดู
อืม
นักวิเคราะห์เก่งๆแล้วก็อ๋อรู้สึกว่า
อืม
อ๋อ
เนี่ยคือตัวเราแล้วแหละแล้วก็อ๋อชอบ อ่านหนังสือที่เป็นเรื่องความรู้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
โอ้โ
แล้วก็
อ
ห
ชอบวิเคราะห์อย่างอ๋อดูหนังอย่างเงี้ย
อืม
ดูการ์ตูนแม้แต่การ์ตูนนะคะ
ค่ะ
มันก็สามารถวิเคราะห์เป็นทางการเมืองได้นะคะ
โอ้โห
อืม
พวกวอลต์ดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่มองต่างจากผู้หญิงคนอื่นไปเยอะมากเลยค่ะผู้หญิงส่วนใหญ่จะแบบชอบสวยๆบันเทิงบันเทิงความ
เออ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
งามอย่างมากสุดก็น่าจะเป็นกีฬาเบาๆนี่ออกแนวแบบว่าจริงจังกับชีวิตมาก
เออ อันนี้จริงจัง <chuckles> นี่จริงจัง
จริงจังกับชีวิตจริง
อาจจะจริงจังไปนิดนึง
เออเออแต่โอเค
<laughs> แต่ว่า
ๆแต่ดีไงเรามี
ไง
นี่คือตัวฉัน
ความสุข
เอ
อ่ะ
อเป้าหมายที่เราวางไว้เลยสำหรับชีวิตเราเงี้ยเราอยากทำอะไรที่สุด
อ๋ออยากเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดัง
อื
ก็คือ
ม
เป็นนักวิเคราะห์ข่าวที่คนติดตามดูแล้วก็
อืม
เหมือนอ่านข่าวแล้วก็คนชอบ
อืม
แล้วก็มีรายการข่าวของตัวเอง
อ๋อ
โอ้โห
ค่ะ
จะเป็นรายการข่าวแบบซีเรียสหรือว่าข่าว
หรือว่าดู
เช้าแบบพี่สรยุทธ์อะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็นข่าวกลางคืนค่ำๆนะคะ
อ
ดู
แล้วก็
า
ซีเรียส
เหมือนวิเคราะห์ข่าวในรอบวันที่ผ่านมาว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ลองใช้มุมมองในแบบรัฐศาสตร์มองดูอย่างเช่น
อืม ค่ะ อืม
อาจจะเป็นวงการนางงามอ่ะ
ค่ะ
สมมติว่าข่าวล่าสุด Miss Universe โดนถอดมงกุฎเราก็มา
อืมๆๆเออๆๆๆ
เป็นประเด็นละแล้วก็หยิบมาถอดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวิเคราะห์ในทางการเมืองได้ไหม
อืม เออ
อะไรอย่างนี้ ทำไมทำไมปีนี้ประเทศนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะ
อืมอืม
ออกแนววิเคราะห์
มีปัจจัยอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะ
นี่แหละ
นอกกระแสนิดนึงเออ
ค่ะ
ดูยังไงก็ไม่เครียดค่ะถ้าดูคุณหมอดูยังไงก็ไม่เครียดดูแล้วก็สบายตา
ค่ะ คือ คนจะฟังข่าวไม่รู้เรื่องเลยนะนั่งมองหน้า
นั่งมองหน้า <laughs> เดี๋ยว
เพลินๆ
ออกจากสดสอดแซ่บไปนี่คนรอต่อคิวเยอะมากเลยนะคะเรียกไป
<laughs> ทำอะไรคะ
เรียกไปอ่านข่าว
อ๋อ
อ๋อ
ดีดีอันนี้ไม่ได้แซวอันนี้เรื่อง
<laughs> สาธุ
เออ
จริง
นะ
นะคะหลายคนคงจะมีความใฝ่ฝันนะคะแล้วก็หลายคนเชื่อว่าก็คิดแหละชีวิตผู้หญิงส่วนใหญ่ใช่ไหมก็คงอยากจะครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะขึ้นเวทีนางงามเหมือนกันอยากจะสวมมงแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ อาจจะสวมมง
ค่ะ
เคล็ดลับความสำเร็จของอ๋อที่สามารถจะเผยแพร่ถ่ายทอดไปให้กับ เด็กๆที่เขากำลังมีความฝันคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ หลักๆเลยคืออดทนค่ะความอดทนมีระเบียบวินัย
ฮะ
มาอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
คือทุกคนบางทีนางงามหลายๆคนไม่ได้เกิดมาแล้วสวย perfect นะคะอ๋อก็เหมือนกันค่ะอ๋อก็เด็กๆก็ฟันเหยินขี้เหร่ ไม่สวยค่ะดำๆ
อือๆอือฮึ
แต่ว่าเราดูแลตัวเองมีวินัย
ค่ะ อืม
คำสองคำนี้ค่ะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอะ ก้าวขึ้นมาเป็นนางงามได้นะคะ
ว้า
แล้วนางงามยุคนี้ไม่ต้องการคนขาวนะคะ
ว อ่า
คนไทยเนี่ยโอ้โห ชอบคิดว่าต้องขาวต้องขาวต้องขาว
อ่าอ่า
ไม่จริงเลย
ค่ะ
ระดับโลกเนี่ยเขาต้องการผิวสีแทนสีน้ำผึ้งถูกไหมคะ
ตายฉันโกอินเตอร์ได้อะ
ซึ่ง
ได
ซึ่งจริงๆแล้วแบบไม่ต้องขาวเลย
้เลยพี่เก๋
อืม
แค่ดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วก็ควบคุมอาหารเนาะ สำคัญมาก
อันนี้สำคัญมากค่ะสำคัญ
เออใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูคือต้องมีวินัย
ต้องมีวินัยแล้วก็
ตอนนี้
ใช
นางงามไม่ต้องการคนขาวมากแต่
อดท่น
ใช่ค่ะ
ไม่มีไม่เห็นมีไม่ต้องการคนสูงมากบ้างเลย <laughs> อยากได้แบบนั้น
อ่ะ อันนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าก็มีการประกวดแนวอื่นที่แบบตัวเล็กก็ได้คาวาอิอะไรอย่างงี้เออ
เออ อ๋อเออ
คือมันมีโอกาสเยอะแยะเลยอะแค่เราแบบแค่เราวิ่งเข้าหามันหรือเปล่า
อ่ะพยายามหาเวทีที่มันเหมาะกับตัวเรา
ถูกไหม เออ ใช่ค่ะเราเลือกเวทีได้นี่ถูกไหมคะเราก็ต้อง ซื่อสัตย์กับตัวเอง
ค่ะ
ตั้งใจ
ค่ะ
เพราะว่า อ๋อเชื่อว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ตั้งใจเนี่ย
อืม
เราทำมันได้แน่นอนค่ะ
นะ
อืม
เคล็ดลับต่างๆที่เธอบอกเล่ากันมาวันนี้นะคะก็น่าจะเป็นใช้เป็นประโยชน์แล้วก็สิ่งต่างๆที่เธอบอกมาน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน
ให้เด็กๆหลายคนใช่ค่ะ
นะที่อยากจะขึ้นเวทีประกวดแล้วก็แหมฉันเกิดมาดูสิแม่ให้มาเท่านี้ดูสิผิวก็ไม่ขาวหน้าก็เห็นไหมเขาบอกว่าทุกอย่างมันปรับปรุงได้
ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
แค่
ทั้งนั้นเลย
ใช่
หาจุดที่มันเหมาะกับเรา
ใช่ดูอย่างน้องเมย่าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
โอ
ทาง้ช่องสามเห็นไหมคือ
่ ค่ะ
ก็สวยเลยเห็นไหมคะสวยแบบโพคาฮอนทัสเมืองไทยเนาะเออ
ใช่ สวยคม เออจริงจริงจริงนะคะ
ตอนนั้นกรี๊ดเลยนะตอน
อ่ะ
ใช
ที่แบบมีคนบ่อกว่าผิวแทนกำลัง
เอ
ใช่ค่ะใช
มา
อนะถ้าเราลุกหมวยเราก็อย่าไปประกวดเวทีอะไรที่มันแบบว่าต้องการเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
่
เราก็ไปเสริมตา
เออ
ยากจังเลย
<laughs> เออนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะได้เห็นมุมมองนะคะของนางงามนะคะซึ่งเธอคนนี้ค่ะก็ได้ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าชีวิตนางงามนั้นไม่ได้ง่ายเลยนะคะอย่างที่เราเห็นและไม่ได้มีแค่ความสวยเท่านั้นติดตามนะคะอนาคตเธอคนนี้จะมานั่งหน้าจอเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นผู้วิเคราะห์ข่าวให้เราได้ดูกันนะคะเร็วๆนี้แน่นอนแต่ยังไม่เฉลยหรอกว่าช่องอะไรเดี๋ยวเห็นผลงานเองแหละ
ค่ะ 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 รอติดตาม
ค่ะ
<laughs> รอติดตามนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องอ๋อมากค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวไปเบรกก่อนละกันแต่ว่าส่งท้ายเบรกนี้ด้วยเพลงนี้เลยค่ะน้ำตาหน้าจอจากลินมาสเตอร์คีย์ค่ะ